นุศรา ต้อมคำ ผงาดเป็นคนไทยคนแรก ติดทีมแห่งปี 2023 วอลเลย์บอลลีกอเมริกา นุศรา ต้อมคำ ผงาดเป็นคนไทยคนแรก ติดทีมแห่งปี 2023 วอลเลย์บอลลีกอเมริกา โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมแบบต่อเนื่องจริงๆ สำหรับตำนานมือเซตระดับโลกของทีมชาติไทย ซาร่า นุศรา ต้อมคำ ที่ตอนนี้ได้ไปเล่นในลีกอเมริกา ซึ่งไม่นานมานี้ซาร่าเพิ่งจะได้รับเลือกให้เป็น MVP 2 บวก 40 คะแนน ทำให้มีเพิ่มเป็น 1,948 คะแนน หลังอันดับ 12 ของตาราง ซึ่งการคว้า MVP 2 นี้ นับเป็นการคว้า MVP ครั้งที่ 6 ของนุศรา ในศึกวอลเลย์บอลลีกอเมริกา จากการลงแข่งทั้งหมด 11 นัด ล่าสุดในการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอเมริกา สัปดาห์ที่ 5 ทีม Athlete Unlimited ได้ประกาศทีมแห่งปี 2023 ทั้งหมด 7 คน ประกอบด้วยเซตเตอร์ 1 คน ตัวรับอิสระ 1 คน ปีหลัง 1 คน หัวเสา 2 คน และ 2 บล็อกกลาง ซึ่งคัดเลือกจากนักกีฬาทั้งหมด รวมถึงทีมที่มีส่วนร่วมในงานนี้ ผลปรากฏว่านุศรา ต้อมคำ เซตเตอร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ได้รับเลือกให้ติดทีมแห่งปี 2023 ส่วนตำแหน่งอื่นๆมีดังนี้ ตัวรับอิสระ มอร์แกน เฮน เซตเตอร์ นุศรา ต้อมคำ ตัวบล็อกกลาง มอลลี่ แมคเคต โทริ ดิกสัน ฝั่งตรงข้าม วิลโล จอห์นสัน ตัวตีตัวนอก ลีอา เลดมอด แคลร์ ชาลซี ขอขอบคุณภาพจากนุศรา ต้อมคำ และแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ